สามเอ็ด สามสอง
สามสาม
สามสี่ สามหก
เอามาวนกลับแล้วทำไมไป
เหลือเหลือสองกับสาม
ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง กลุ่มหนึ่งยกมือ
ไม่มี
กลุ่มสอง กลุ่มสาม
โอ้โห
อ่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ใครจะเข้าชิงครับ
ห้ามหัวเราะห้ามหัวเราะ
ขอเสียงให้กับทั้งสามกลุ่มน้อย ตั้งใจฟังให้ดี เสียงห้ามเบานะครับ นับ
สอง
สาม
ห้า
หก แปด
เก้า
สิบเอ็ด
สิบสอง
สาม ห้า
สิบหก แปด
เก้า
ยี่สิบ สอง
สาม
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
หก
หนึ่ง ต้องทำภายในสามวิครับ สอง
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม
สามสี่
หนึ่ง
แปด
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด สี่สาม
สี่สี่
สี่ห้า
สี่หก
หนึ่ง สอง ตบทำไมยังไม่ สุดท้ายครับ
จะกดดันเลยกี่นาที